พ่อค้าสุดทนครับบอกว่าตลาดมันเงียบมากนะก็เลยต้องไปเต้น <laughs> พ่อค้านะครับทนไม่ไหวแล้วตลาดมันเงียบมากก็เลยลงไปเต้นนะพ่อค้าคลั่ง <laughs> มันเงียบจริงๆครับดูสินะท่านผู้ชมอีกรายหนึ่งก็เงียบนะก็นั่งรอลูกค้าทำไมมันเงียบอย่างนี้ก็นั่งรอลูกค้าจ้องง เป็นไงนะเศรษฐกิจนายกเศรษฐาเป็นไง อยู่ดีมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นไงเป็นไง <laughs> เข็ดไหม <laughs> เข็ดไหมท่านผู้ชมพ่อค้านะเข็ดไหมเข็ดหรือยังนะ เออนะเลือกอีกสิเลือกอีกนะเลือกไอ้เศรษฐามาอีกเลือกไอ้พวกเลือกไอ้พวกด้อมส้มนะมาอีกนะครับเดี๋ยวได้ด้อมส้มมันจะยิ่งหนักกว่านี้ นะนี่แค่เบาๆนะนี่แค่เซิร์ฟๆนะ เออเศรษฐานี่แค่เซิร์ฟๆนะครับลองชิมลองอ่าเขาเรียกว่าชิมลางไปก่อนชิมลางความเงียบไปก่อน นะ เดี๋ยวพอเลือกไอ้พรรคส้มมามันจะหนักยิ่งกว่านี้ครับ เพราะอะไรฮะเพราะมันไม่ได้สนปากท้องเลย มันสนแต่จะแก้หนึ่งหนึ่งสอง นะมันสนแต่จะแก้รัฐธรรมนูญมันสนแต่จะแก้อะไรของมันนั่นแหละ นะครับไม่เหมือนลุงตู่ลุงตู่เนี่ยสนแต่ปากท้องพี่น้องประชาชน นะมีแต่นโยบายที่ว่าเอ้ยนะฮะ เงินคนละครึ่งบัตรพลังประชารัฐเงินอุดหนุนเกษตรกรเงินอะไรต่างๆนะมีแต่เป็นห่วงพี่น้องประชาชนไม่ได้มีแบบว่าไปห่วงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเลยไปห่วงเรื่องนิรโทษกรรมนะไม่มีตอนนี้หมกมุ่นเรื่องนิรโทษกรรมแล้วนะตอนนี้ นะครับจะนิรโทษกรรมกันแล้วตอนนี้ไอ้พรรคก้าวไกลอ่ะเห็นมันไปหาพุทธอิสระเนี่ยเห็นไหมมันสนปากท้องพี่น้องประชาชนที่ไหนมันสนแต่จะนิรโทษกรรมไปหาพุทธอิสระจะไปขอ แรงสนับสนุนเรื่องนิรโทษกรรมมีไหม มีไหมไปขอให้ จะมาขอให้พี่น้องประชาชนจะแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนกับนโยบายช่วยเหลือประชาชนมีไหม ไม่มีครับ นะฮะ เออ มีแต่โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นโยบายไร้สาระ นะครับ เออ ยกเลิกเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ย คิดได้ไงวะ <laughs> มันเกี่ยวกับปากท้องตรงไหนวะ นะ ถามว่าเข็ดไหมไอ้พวกด้อมส้มเข็ดไหมไม่เข็ดหรอก นะครับเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะ ที่เต้นเต้นกันอยู่เนี่ยเขาก็ไม่เข็ดหรอก ถามว่าเลือกเศรษฐามาเขาเข็ดไหมเขาไม่เข็ดเดี๋ยวเขาเลือกอีกเดี๋ยวเขาเลือกพรรคเพื่อไทยอีก นะครับ อืม เดี๋ยวก็นะ เอาให้เจ๊งหนักกว่านี้ครับ เออ เอาให้เงียบหนักกว่านี้ นะ มันต้องเงียบให้หนักกว่านี้นะพ่อค้ามันถึงจะได้นี่ถึงจะเข็ดตลาด นะ แค่นี้ยังไม่เข็ดต้องเงียบกว่านี้ครับ ต้องเอาให้เศรษฐกิจมันแบบ เงียบสุดๆนะ อันนี้ก็ถือว่าเงียบสุดๆแล้วนะ แต่ว่ายังเงียบกว่านี้ได้อีก ต้องให้เจ๊งกว่านี้ได้ เจ๊งเป็นเดือนๆไป นะ เดือนนี้เจ๊งไม่พอ เดือนหน้าเจ๊งอีก เจ๊งต่อไป เจ๊ง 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 เจ๊งไปเรื่อย จนครบนั่นแหละสี่ปี แล้วก็เลือกตั้งใหม่ นะ เลือกตั้งใหม่แล้วก็มาเจ๊งกันต่อ นะฮะ เออ นะ ดูทรงพ่อคงพ่อค้านี่ก็คงจะเลือกไอ้พวกด้อมส้ม พวกด้อมแดงมาละมั้ง ดูทรงแล้ว เพราะเขาไม่ด่าเศรษฐาเลยนะ ปกตินี่จะต้องด่านายกนะ แต่นี่ไม่ด่าเลย นะ นั่งอมพนำกันอยู่ เฮ้ย กูด่าใครดีวะ กูนั่งเงียบๆ นั่งรอร้านค้าเงียบๆ กูจะด่าใครดีวะ กูไม่กล้าด่าใครเลย กูไม่กล้าด่านายกเลย นะ เออ นะ เอาให้เจ๊ง เอาให้ เอาให้เจ๊งระเนระนาดครับท่านผู้ชมฮะ นะ เราก็นั่งรอดูด้วยความสะใจไป <laughs> เจ๊งหนักเลยฮะ เจ๊งหนักๆไปนะครับ สี่ปีฮะ นะ อยู่กับความเงียบนะ ความเงียบไปสี่ปี นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องโอดโอยนะครับ นะ เออ เลือกกันเข้ามาแล้วอะนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ